สวัสดีครับ ทุกท่าน สวัสดียูทูบเบอร์ทุกคนทุกช่องทุกบ้านสวัสดี FC ที่น่ารักทุกบ้านนะครับ คลิปพรีเมียร์ที่2วันนี้นายพลจะมาพูดเรื่อง พินครับผม นี่ครับพิน ไม่ใช่พินที่ดีดนะครับ มีน้องอยู่ท่านหนึ่ง โทรมาปรึกษานายพลฟังเราเศร้าเลยครับ นะครับ คืออะไรลุงพล เดี๋ยวตามลุงพลมา ลุงพลจะเล่าให้ฟังนะครับ สู้ๆครับ Pin <laughs> ก็คือ ไปกรอกรหัสนะครับ เพื่อรับเงินจาก YouTube นะครับ เมื่อเช้า คนก็ได้รับ โทรศัพท์จาก น้องสาว จากแดนไกลนะครับ น้องเขาให้ Nai phon เอ่ยชื่อได้นะครับเป็น เคสหนึ่งที่ทุกคนต้องระวังนะครับ Pinหายครับ โทรมา แต่เช้าเลย น้องยูพะมิวครับ Pinหาย ครับ Pinหายเลยผมฟังแล้ว น้ำตาจะไหลครับ ขอเช็ดน้ำตาก่อนนะครับ Pinหาย หายเพราะอะไรน้องยูพะมิว <laughs> Nai phon ก็ถามนะครับ หายเพราะว่า น้องยูพะมิว อันนี้ได้รับอนุญาตจากน้องยูพะมิวแล้วว่า พูดได้นะครับก็ น้องยูพะมิว ก็เป็นผู้ป่วยอีกท่านหนึ่งนะครับผู้ป่วย ก็ได้รับการดูแลอย่างดี มีสถานที่ ให้พักอาศัย อยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับคือน้องยูพะมิวเนาะ Pinหายครับ ก็ช่วงนั้นก็หายเพราะอะไรเพราะว่าช่วง ที่กำลังรอพินนะครับ น้องมิวก็ได้รับอีเมลจากพี่ยูนะครับตามที่มีคนแสดงให้ดูนะครับ น้องยูพ่อมิวนะครับได้รับอีเมล แต่ว่าใน เป็นเพราะน้องยูพ่อมิวนี่ไม่มีที่อยู่ เป็นของตัวเองนะครับอยู่ของบ้านพักของ ทางการของญี่ปุ่นนะครับ ว่าได้รับการดูแลจากทางการประเทศญี่ปุ่นน้องมิวก็ไปอยู่ที่สถาน การดูแลนะครับ ของทางญี่ปุ่นนะครับน้องมิวก็เลย ช่วงนั้น จะมีการโยกย้ายหรือว่าย้ายตึกย้ายแฟลตย้ายที่อยู่อะไรประมาณนั้น น้องมิวก็เลยไม่มั่นใจนะครับ ไม่มั่นใจว่า <coughs> จะส่งอีเมลไม่ใช่ส่งพินเนี่ยนะครับส่งพินเนี่ยมาให้เรา ถูกหรือเปล่า กลัวย้ายไปก่อนเนาะ แต่พอดีมันสวนทางกันยังไม่ได้ย้าย พี่อยู่เขาส่งเมลมาให้ว่าจะส่งมาให้แล้วนะพินเนี่ย เดี๋ยวจะส่งมาให้แล้ว น้องมิวก็เกรงว่าจะไม่เจอเพราะว่าอยู่ในระหว่างการพิจารณาย้ายสถานที่อยู่ของทางการนะครับ ก็เลยไป ฝาก ที่อยู่ กับคนสนิทกันนะครับ ฝากให้เขาส่ง แจ้งที่อยู่ว่าให้ส่งไปบ้าน คุณลุงคนนั้นนะอะไรอย่างเงี้ย นะครับปรากฏว่าเขาก็ส่งมานะครับ <laughs> พินเขาก็ส่งมาให้นะ ส่งมาให้ เขาก็เลยโทรไปถาม พี่ยูก็บอกว่าส่งมาให้แล้ว ส่งมาให้แล้วส่งตามที่อยู่ที่แจ้งไปนั่นแหละก็เลยไปตามที่บ้านคุณลุงที่ น้องยูพ่อมิวนี่ฝาก ที่อยู่ไว้กับ YouTube ว่าให้ส่งไปบ้านหลังนั้นอะไรประมาณนั้นเนาะ ไปปุ๊บคุณลุงก็บอกว่าไม่มีนะ น้องยูพ่อมิว ฉันหาแล้วไม่มีใครมาส่งเลยน้องมิวก็ร้อนใจครับ เป็นไข้เป็นหนาวเลยเศร้าเลยครับผม หายไปหลายวันเลยไม่เห็นเข้ามาบ้านลุงพลเลย เข้ามาที่เมียเนาะเราก็นึกหายไปไหน เราก็ ไม่อยากจะไปรบกวนเรื่องส่วนตัวมากนักนะ แต่จริงๆอ่ะเราก็เป็นห่วงเนาะ คราวนี้เมื่อเช้าน้องเขาก็โทรมาน้องยูพ่อมิวก็ เขาก็เลยร้อนใจเขาโทรไปตามที่ไปรษณีย์ ในขณะที่โทรศัพท์ ทั้งคุยทั้งร้องไห้ไปด้วยเพราะว่าเขา หมายมั่นปั้นมือว่าฉันได้พินแล้วฉันต้อง ทำต่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็คือหัวใจหนึ่ง พินเนี่ยเป็นหัวใจหนึ่ง เราอยากได้ทุกคนได้มาเราก็ดีใจ แต่พอดีพี่ยูก็ส่งมา มันหายครับผม หายเพราะเหตุนั่นแหละ เหตุที่น้องยูพ่อมิวไปฝาก ที่อยู่บ้านอื่นเพราะว่าเกรงว่าจะไม่เจอตัวเองถ้าส่งมาที่อยู่ที่ทางการให้เราอยู่ เคหะอะไรต่างๆเนี่ย เพราะว่าน้องมิวเป็นผู้ดูแลผู้ได้รับการดูแลจากรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับเป็นโรคประจำตัวนะครับคราวนี้ ไปตามที่ไปรษณีย์ตามบ้านลุงก็ไม่เจอ ไม่รู้จะทำยังไง นายพลก็เลย หาแนวทางแก้ก็เลยบอกว่าขอไปใหม่นะครับ ให้ขอไปใหม่ ไม่เป็นไรใจเย็นๆขอไปใหม่ ไม่ต้องไป เศร้าไม่ต้องไปหน่อย มันผิดพลาดได้ที่อยู่เขารู้ได้นะครับ เขาสามารถให้เราขอใหม่ได้3ครั้งนะครับ การขอพินขอได้3ครั้ง ไม่ว่ากรณีใดๆแต่เขาไม่ได้บอกนะ สาเหตุที่ หลักเกณฑ์ ที่จะขอพินได้1 2 3อย่างนั้นอย่างนี้เขาไม่ได้บอกว่าสาเหตุอะไรเขาพูดรวมๆว่าสามารถขอได้ถ้าเรายังไม่ได้พินเนี่ย นะครับเราสามารถขอไปทาง YouTube ได้3ครั้งแต่ เว้นระยะตั้งแต่วันที่ได้รับจดหมายจากที่อยู่แจ้งว่า เราส่งพินมาให้ น้องยูพอมิวแล้วนะครับนับเลยไปอีก1เดือน นะครับครบ1เดือนปุ๊บขอใหม่ นะครับ พอ1เดือนขอใหม่ยังไม่ได้อีก ก็ขอใหม่อีกครั้งที่2ให้มันครบ1เดือนอีกทิ้งระยะเวลาครั้งที่2 ไม่ได้อีกครั้งที่3ขออีก พร้อมกับแนบบัตรประชาชน ให้พี่ยูไปด้วย ไปขอตรงไหนลุงพลเข้าไปที่ Google AdSense นะครับเข้าไปขอเอาตรงนั้น เข้าไปศึกษาดูนะครับเข้าไปขอที่ Google AdSense นะครับ แนบบัตรประชาชนก็แนบไปตรงนั้นเนี่ย นะครับขอใหม่ พี่ยูก็จะส่งมาให้เรา ก็ขอให้น้องมิวได้รับ พิน ไวๆนะครับใจเย็นๆนะครับผม เราก็ลงคลิปต่อไปไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า คลิปเรามีโฆษณาแล้วเราก็สร้างไปเรื่อยนะครับ พอได้ รหัสพินมาเมื่อไหร่ ก็ไปกรอกนะครับ พินก็คือรหัสรับเงิน พอเราได้ประมาณ ปกตินี่100 เหรียญเนาะเขาถึงจะให้เราไปกรอก บัญชีธนาคารลงอีก ครั้งหนึ่งแต่สมัยนี้ช่วงนี้ประมาณ20 บาทเอ้ยไม่ใช่20 เหรียญ30 เหรียญก็เขาก็ให้เรากรอกแล้วเนาะ พอกรอกปุ๊บเขาก็จะลองส่งเงินให้เรา นะว่าเราได้รับไหมอะไรอย่างเงี้ย ช่วงเวลา ระยะเวลาเนี้ยจะสำคัญมากห้ามผิดพลาดกรอกพินกรอกรหัส ธนาคาร ตัดสินใจให้ถูก ทำให้ถูกบางท่านก็ ผิดพลาดบางท่านก็ได้รับการแก้ไขแล้วบางท่านก็ ยังไม่ได้รับการแก้ไขเกี่ยวกับการกรอกรหัส พินแล้วก็ กรอกรหัสรับเงินนะ ช่วงนี้สำคัญนะครับสำคัญมากก็ พยายาม ให้ถี่ถ้วนแต่ถึงแม้เราจะทำผิดเราก็สามารถกรอกได้กรอกจนถูกอ่ะพี่ยูเขาถึงจะให้เราผ่านนะครับ ถ้าไม่ผ่านเขาก็จะขอนู่นขอนี่เนาะ อยู่เราใจเย็นๆนะครับ ถ้าไม่รู้จริงเราก็ไปปรึกษา ถ้ามีเบอร์โทรศัพท์ก็โทรไปหาพี่ยูโดยตรงหรือไม่ก็ไปดู คลิปท่านอาจารย์ที่สอน เกี่ยวกับการกรอกรหัสพินกรอกรับเงินต่างๆนะครับให้ดีๆก่อนใจเย็นๆช้าๆไม่ต้องรีบนะครับเหมือนกับกรอกรหัสพินเหมือนกันครับ พินนะครับ เราได้มาเราก็ภูมิใจ เราอยาก ใส่กรอบ ไว้เป็นประวัติเพราะว่า ช่อง YouTube ที่เราทำ กว่าจะได้พินมาเนี่ย ช่องเล็กๆอย่างพวกเราบุคคลทั่วไปอย่างเราคนไม่ค่อยรู้จักไม่ใช่ดาราบุคคลสาธารณะ มันยากเย็นแสนเข็ญนะครับ ช่องไหนปัง เร็วก็ได้ไว ช่องไหนไม่ปังเนื้อหาไม่เป็นที่ สนใจ ต่างๆเราก็ลำบากหน่อยแต่เราก็สู้จนได้พินมาเนาะ แต่พินหายแบบน้องยูพมิวนั่นแหละ ก็เป็นที่น่า เสียใจนะครับก็เห็นใจแต่ว่า ทำอย่างไรได้แต่มันก็มีทางแก้ไขนะครับทุกท่านจะเพิ่งไปตกอกตกใจ มีอะไรไม่สบายใจสนิทกับใครโทรไปคุยเลย ว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เราจะได้สบายใจเนาะ ใส่ที่อยู่ใส่อะไรให้ถูกต้องตั้งแต่เรากรอก AdSense เนาะใส่ให้ถูกต้องเบอร์โทรศัพท์จำให้ได้ อย่าหลงอย่าลืมพอผ่านแล้วเดี๋ยวก็เปิดไม่ได้เนาะ ก็เป็นคลิปที่2พรีเมียร์นะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้น้องยูพอมิว ก็ขอใหม่เดี๋ยวก็ได้นะครับ เนี่ย ไปรษณีย์จ๋าถ้าดูอยู่ก็ ขอความกรุณานะครับ ส่งมาให้ผมส่งมาดีๆหน่อยมันขาดเนี่ย ผมจะเอาใส่กรอบเนี่ย ดึงปื๊ดดึงปื๊ด มันเป็นหัวใจ <laughs> ไปรษณีย์ ติหน่อยไปรษณีย์ เนี่ยมันเป็นของสำคัญนะนี่ ไม่อยากจะไปเอาเรื่องอยู่บริษัทเดียวในเครือเดียวกัน <laughs> นี่ครับนี่คือพินเนาะพิน ก็ขอบคุณข้อมูลจากน้องยูพมิวนะครับ ที่ ให้นายพลเอาเรื่องน้องยูพมิว มาเล่าน้องขอให้น้องเขาอนุญาตให้นายพลเล่าได้นะครับเป็นเคสตัวอย่างนะครับ ถ้าเราใช้ที่อยู่ที่ YouTube นี่เราต้องมั่นใจว่า เนี่ยเราไม่ไปไหนไม่ย้ายไม่อะไรนี่นะครับ ถ้าเกิดมันผิดพลาดมันก็จะทำให้เราล่าช้าแต่ ก็ไม่ผิด ล่าช้าเราไม่ได้เป็นความผิดที่เรา ไม่ได้เป็นความผิดที่ ไปรษณีย์เขาก็บอกว่าเขาส่งมาให้แล้ว แต่เราเนี่ย ผิดพลาดเองเราต้องยอมรับผิด ยอมรับตัวเองว่าเราผิดพลาด ตาลุง คนสนิทที่น้องยูพมิวไปฝากที่อยู่ว่าให้ส่งมาตรงนี้นะ เนี่ยส่งพิมพ์มาตรงเนี้ย ส่งมาไว้บ้านหลังนี้นะอะไรฝากที่อยู่นะครับ ไม่รู้ ไปหล่นหายไปปลิวลมพัด อะไรสักอย่างหายไปไหนก็ไม่รู้เพราะมันใบแค่นี้เองนะครับ ใบแค่นี้เหมือนกระดาษ A4 พับครึ่งอะแค่นี้ มันก็สามารถหายได้คุณลุงเขาก็ไม่ผิดนะ แต่เขาไม่อยู่บ้าน <laughs> ไม่อยู่บ้านไปรษณีย์เขามาส่งที่กล่องมันถ้ามีกล่องมิดชิด แบบมีกุญแจนะอย่างนี้เลย ถึงแม้ว่าจะไม่ล็อกกุญแจแต่ว่ามันคงไม่ปลิวหายไปไหน ถ้าไม่ใช่พายุถล่มหิมะถล่มรุนแรงเนาะ คือไม่มีใครผิด ทั้งสามฝ่ายทั้ง YouTube ทั้งไปรษณีย์ทั้งคุณลุง คนสนิทที่น้องยูพ่อมิวไปฝากที่อยู่นะครับไม่มีใครผิดมันก็เกิดขึ้นได้ นี่คือกรณี ตัวอย่างขอให้ทุกท่าน ให้ถี่ถ้วนเกี่ยวกับที่อยู่เอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ ขอให้เราถี่ถ้วนนะครับ ระมัดระวังเพราะว่า เวลาเราขอไปบางท่านขอใหม่ๆก็แป๊บเดียวก็ได้เนาะ บางท่านขอไปก็รอนานหน่อย ให้คนทำช่องก็อยากได้มันร้อนใจ เข้าใจนะครับก็ฝากเคสนี้ ไว้กับ ยูทูบเบอร์มือใหม่ทุกท่านทุกช่องนะครับที่กำลังทำช่องหาเวลาแล้วก็จะมาเป็นยูทูบเบอร์แบบ น้องยูพ่อมิวแบบนายพลนะครับ ก็ฝากเกี่ยวกับรายละเอียดที่อยู่เราต่างๆให้เราแบบมั่นใจหรือว่าละเอียดถี่ถ้วน ใจเย็นๆนะครับพิจารณาดูดีๆ นะครับหลายๆเรื่อง ไม่มีใครอยากทำผิดไม่มีใครอยากผิดพลาดแต่มันก็ผิดมันก็พลาดได้ครับทุกอย่าง มันไม่มีอะไรตลอดไปมันไม่มีอะไรเป๊ะทุกอย่างบางทีมันก็พลาดได้ นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องยูพ่อมิวแล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกท่าน สู้ๆไปด้วยกันกับนายพลนะครับ สำหรับคลิป premiere นี้ นายพลก็ขอจบ <coughs> คลิปที่2นะครับคลิปนี้3 ทุ่มเนาะ3 ทุ่ม คลิป premiere แรกก็เป็นคลิป เกี่ยวกับกฎ YouTube ใหม่นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณ FC ข้างนอกขอบคุณ FC ที่ทำช่อง YouTube ด้วยกันทุกบ้านทุกช่องนายพลเป็นกำลังใจให้ สู้ๆไปด้วยกันตลอดแต่นายพลจะช้าหน่อย ช่วงนี้ก็ช้าหน่อยเนี่ยโทรศัพท์เต็มเลย ช้าหน่อยแต่ก็จะไปเยี่ยมไปทักทายทุกท่านบางท่านเป็นเดือนยังไม่ไปก็มีนะครับก็ขอบคุณกำลังใจทุกคนทุกท่านทุกช่องนะครับผมสู้ไปด้วยกันกับนายพลนะครับนายพลเป็นกำลังใจให้ ก็ถ้ามี คอมเมนต์ดีๆ มีแนวทาง ข้อติติงอย่างไรก็อย่าลืม โทรมาก็ได้เบอร์โทรข้างล่างนะครับคอมเมนต์มาก็ได้หรือว่า Messenger ตามเฟซที่อยู่ข้างล่าง มาฝากนายพลเพื่อเป็นกำลังใจไปต่อด้วยกันกับนายพลนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณน้องยูพ่อมิวนะครับ หน้าปกที่สวยก็เป็นฝีมือของ น้องยูพ่อมิว ยูพลขอบคุณมากครับสวัสดีครับสู้ๆครับ